แม้ว่าความวุ่นวายทางการเมืองในรัสเซียจะยุติลงไปแล้วหลังจากหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ตัดสินใจถอนกำลังพล แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากำลังจุดประเด็นถกเถียงกันถึงแรงจูงใจในการก่อกบฏนะคะ คุณพงศทัศน์การเปิดใจของหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ต่อสาธารณชนครั้งนี้ สามารถคลายข้อสงสัยเรื่องการตัดสินใจปลุกระดมครั้งนี้ไหมคะ
คือสาระสำคัญของการแถลงครั้งนี้นะครับย้ำชัดว่าความเคลื่อนไหวเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ต้องการโค่นอำนาจรัฐบาลรัสเซียแต่เป็นเพียงการประท้วงระบบราชการเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับการเปิดใจของพริโกชินผ่านคลิปเสียงความยาว สิบเอ็ด นาทีถือเป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจากยุติความพยายามก่อกบฏเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสาเหตุสำคัญของการตัดสินใจล่าถอยพริโกชินระบุว่ากลุ่มวากเนอร์ไม่ต้องการเผชิญหน้ากับกองทัพรัสเซียจนทำให้เกิดการนองเลือดและกลุ่มวากเนอร์ไม่ได้ต้องการโค่นอำนาจรัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
Целью похода было не допустить уничтожения ЧВК «Вагнер» и привлечь к ответственности тех лиц, которые своими непрофессиональными действиями совершили огромное количество ошибок в ходе СВО. И нашим решением развернуться были два важнейших фактора. Первый фактор – это то, что мы не хотели пролить русскую кровь. Второй фактор – мы шли для демонстрации своего протеста, а не для свержения власти в стране.
Keyword สำคัญคือความพยายามป้องกันไม่ให้กลุ่มทหารรับจ้างต้องล่มสลายนะครับ keyword นี้เกิดขึ้นหลังจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียพยายามสร้างเอกภาพในการสั่งการครับเพราะว่าตอนนี้รัสเซียมีทั้งทหารจากกองทัพภายใต้สังกัดของกระทรวงกลาโหมและทหารรับจ้างจนเป็นอุปสรรคขัดขวางสายการบังคับบัญชาการรบในสมรภูมิยูเครนนะครับกระทรวงกลาโหมก็เลยสั่งให้บรรดาทหารอาสาทั้งหลายรวมถึงกลุ่มวากเนอร์เซ็นสัญญาภายในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงกลาโหมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการสู้รบและเพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพด้วยแต่ว่าหัวหน้าวากเนอร์ย้ำจุดยืนไม่เซ็นสัญญามาโดยตลอดให้เหตุผลว่ากระทรวงกลาโหมหวังจะใช้สัญญาฉบับนี้เป็นข้ออ้างเพื่อสลายกลุ่มวากเนอร์ในอนาคตครับข้อมูลจากการแถลงผ่านคลิปเสียงของพริโกชินในครั้งนี้อ้างว่าตอนนี้นักรบวากเนอร์ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงกลาโหมเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ การแสดงจุดยืนต่อต้านแนวคิดการผนวกกลุ่มวากเนอร์เข้ามาอยู่ในสังกัดของกระทรวงกลาโหมรัสเซียชี้ให้เห็นว่าการเคลื่อนกำลังพลไปยังกรุงมอสโกถูกจัดเตรียมเอาไว้แล้วและสอดคล้องกับหน่วยข่าวกรองสหรัฐที่ได้รับรายงานเกี่ยวกับแผนการเคลื่อนพลเข้ามาในรัสเซียตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ข้ออ้างในการบุกยึดกองบัญชาการในเมืองรอสตอฟออนดอนคือกองทัพรัสเซียโจมตีฐานที่มั่นของวากเนอร์จนกำลังพลเสียชีวิต สามสิบ นายแต่ไม่มีหลักฐานมารองรับพริโกชินระบุว่าการเคลื่อนขบวนแห่งความยุติธรรมมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงยังสะท้อนให้เห็นถึงแรงสนับสนุนของประชาชนในการต่อสู้กับระบบราชการด้วย แต่กลุ่มผู้สนับสนุนกลุ่มวากเนอร์อีกจำนวนไม่น้อยกลับรู้สึกไม่พอใจต่อการตัดสินใจหันหลังกลับของพริโกชินเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับมีบัญชีผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน Telegram ที่อ้างว่าเป็นนักรบวากเนอร์ระบุว่าพริโกชินได้ทำลายกองกำลังทหารรับจ้างและสร้างความเดือดร้อนให้พวกเขานะครับอนาคตของกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์กำลังได้รับความสนใจเป็นวงกว้างและยิ่งจุดประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับการยุบทหารรับจ้างกลุ่มนี้ด้วยหลังจากแถลงการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียบนเทเลแกรมประกาศว่ากลุ่มวากเนอร์เตรียมส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กองทัพรัสเซียขณะที่หน่วยงานความมั่นคงกลางรัสเซียได้ปิดการดำเนินคดีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อกบฏทุกคนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางคำถามตัวโตๆว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของดีลลับระหว่างหัวหน้าวากเนอร์ผู้นำรัสเซียและผู้นำเบลารุสหรือไม่นะครับขณะที่ผู้นำรัสเซียก็เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันต่อสาธารณะขอบคุณกองทัพสำหรับการหยุดยั้งไม่ให้เกิดสงครามกลางเมืองครับ
Поэтому с самого начала событий по моему прямому поручению предпринимались шаги, чтобы избежать большой крови. Для этого потребовалось и время. В том числе, чтобы дать возможность одуматься тем, кто совершил ошибку. Понять, что их действия решительно отвергаются обществом и каким трагическим, разрушительным последствиям для России, для нашего государства ведет авантюра, в которую их втравили. Дорогие друзья,
ผู้นำรัสเซียได้เปิดทางให้
сегодня еще раз
สมาชิกกลุ่มวากเนอร์สามารถ ย้ายไปเบลารุส
обращаюсь ко всем гражданам России.
กลับบ้านหรือเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นทหารในสังกัดกระทรวงกลาโหมได้ครับนอกจากนี้ก็ยังกล่าวขอบคุณกลุ่มวากเนอร์ที่ตัดสินใจยุติปฏิบัติการและถอนกำลังเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการนองเลือดภายในรัสเซียนะครับขณะเดียวกันสื่อประจำทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียได้เผยภาพของปูตินประชุมหารือร่วมกับเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมและเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนอื่นๆก็น่าจะเป็นการยืนยันนะครับว่ายังไม่มีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกลาโหมในช่วงเวลานี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองและการทหารของกลุ่มวากเนอร์คุณวันวิสาคุณเจษฎาดูเหมือนผู้นำรัสเซียเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ไม่น้อยนะครับเพราะเป็นการเรียกคะแนนนิยมทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปีหน้าด้วยครับ
Благодарю вас за выдержку.
ขอบคุณคุณพงศทัศน์ครับ